สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
แฟนเชลซีจับตา แอสตัน วิลล่าเล็งแจ็คสัน ส่วนแมนซิตี้จ่อดึงอาชิมปง ข่าวนี้จริงแค่ไหนไปฟังกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Insight ช่องที่อัปเดตข่าวสโมสรเชลซี วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากพรีเมียร์ลีกที่กำลังเป็นกระแสฮือฮา นั่นคือแอสตันวิลล่ากำลังกลายเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าดาวรุ่งชาวเซเนกัลจากเชลซีครับ ถ้าคุณเป็นแฟนบอลเชลซีหรือวิลล่า คุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้ เพราะมันอาจเปลี่ยนแปลงหน้าตาของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้เลยล่ะ มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด น่าติดตาม เหมือนกำลังดูหนังดราม่าฟุตบอลเรื่องจริงเลย ก่อนอื่นเรามาย้อนดูพื้นหลังของนิโคลัส แจ็คสันกันหน่อย แจ็คสันเกิดเมื่อปี สองพันหนึ่ง ที่เซเนกัล และเริ่มต้นอาชีพกับทีมในบ้านเกิด ก่อนที่จะย้ายไปเล่นในยุโรป เขาแจ้งเกิดจริงจังกับบียาร์เรอัลในลาลิกาสเปน ที่นั่นเขาโชว์ฟอร์มร้อนแรง ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ จนทำให้เชลซีตัดสินใจทุ่มเงินกว่า สามสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แฟนบอลเชลซีตอนนั้นตื่นเต้นมาก คิดว่านี่คือกองหน้าอนาคตไกล ที่จะมาแทนที่ตำนานอย่างดิดิเย ดร็อกบา แต่เอาเข้าจริง ชีวิตที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเขากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่หวัง ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา แจ็คสันลงเล่นให้เชลซีไปแล้วกว่า แปดสิบเอ็ด นัด แต่ผลงานของเขายังไม่เข้าตาเท่าไหร่ ในฤดูกาลล่าสุด เขายิงได้เพียง สิบสาม ประตูในทุกรายการ ซึ่งสำหรับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเชลซี ที่คาดหวังกองหน้าตัวหลักต้องยิงทะลุ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกต่อฤดูกาล มันถือว่าน้อยเกินไปจริง ๆ แจ็คสันมีจุดเด่นเรื่องความเร็ว การเลี้ยงบอล และการเล่นแบบกองหน้าตัวเป้า แต่เขายังขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ บ่อยครั้งที่แฟนบอลเห็นเขาพลาดโอกาสทองๆ จนถูกวิจารณ์หนักหน่วง สื่ออังกฤษหลายสำนักบอกว่า เขายังไม่พร้อมเป็นตัวหลักของทีมระดับท็อป และนั่นทำให้สถานการณ์ของเขาที่เชลซีเริ่มไม่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น เชลซีเพิ่งเซ็นสัญญากับ สอง กองหน้าดาวรุ่งไฟแรง อย่างเลียมดีแลบจากอิปสวิชทาวน์และโจโรเปโดรจากไบรตันในช่วงตลาดนักเตะล่าสุดนี้ ทั้งคู่โชว์ฟอร์มได้ดีมากตั้งแต่เข้ามา ดีแลบกับความแข็งแกร่งและการยิงที่เฉียบคม ส่วนเปโดรก็มีสไตล์การเล่นที่คล่องตัว เข้ากับระบบของผู้จัดการทีมคนปัจจุบันได้ดีกว่าทำให้แจ็คสันถูกดันลงไปอยู่ในลำดับสำรองลึกๆ ถ้าเขายังอยู่ต่อคงได้ลงเล่นแค่บอลถ้วยหรือเกมที่ไม่สำคัญเท่านั้น ซึ่งสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่กำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพ มันคงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด การย้ายทีมจึงดูเหมือนเป็นทางออกที่win-win สำหรับทั้งแจ็คสันและเชลซี เชลซีจะได้เงินทุนไปเสริมทัพต่อ ส่วนแจ็คสันก็จะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในทีมใหม่ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด แอสตันวิลล่ากำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งในการคว้าตัวแจ็คสัน ตามรายงานจากสื่อดังอย่าง Sky Sport และ The Sun ระบุว่า อูไนเอเมรีผู้จัดการทีมวิลล่า เป็นแฟนตัวยงของแจ็คสันมานานแล้ว เพราะอูไนเอเมรีเคยคุมบียาเรอัลมาก่อน และได้เห็นฟอร์มแจ่มๆของแจ็คสันตอนนั้นแบบใกล้ชิด เอเมรีเชื่อว่าเขาสามารถดึงศักยภาพของแจ็คสันออกมาได้เต็มที่ เหมือนตอนที่เขาปั้นนักเตะหลายคนให้ดังระเบิดในสเปน วิลล่ากำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมเพื่อลุ้นท็อปโฟร์และพวกเขาต้องการกองหน้าที่มีความเร็วสูง เพื่อคู่กับออลลี่วัตกินส์ แจ็คสันดูเหมาะมาก เพราะสไตล์ของเขาจะช่วยให้เกมรุกของวิลล่าหลากหลายขึ้น แถมราคาค่าตัวก็ไม่แพงเกินไป คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งวิลล่าพร้อมจ่ายถ้าได้คนที่ใช่ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ เพราะมีทีมอื่นๆที่กำลังจ้องตาเป็นมันอยู่เหมือนกัน เช่น นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็สนใจเช่นกัน เพราะพวกเขากำลังมองหาตัวแทนอเล็กซานเดอร์อิสักที่อาจย้ายทีม แม้กระทั่งรายงานจาก อี เอส พี เอ็น ยังบอกว่าวิลล่าอาจต้องแข่งกับหลายสโมสรใหญ่ แต่ตอนนี้วิลล่าดูจะอยู่ในตำแหน่งโพลโพซิชันหลังจากเชลซีให้ไฟเขียวปล่อยตัวแจ็คสันก่อนตลาดปิด สัญญาณทั้งหมดชี้ว่าเส้นทางของแจ็คสันที่เชลซีกำลังจะสิ้นสุดลงจริง ๆ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับแฟนเชลซีที่เคยหวังสูง แต่ก็เป็นโอกาสใหม่สำหรับแจ็คสันที่จะพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเขาย้ายไปวิลล่า เราอาจจะได้เห็นการคัมแบ็กของกองหน้าที่เคยถูกมองข้าม เอาละผมมีคำถามมาถามทุกคนนะครับ คุณคิดว่านิโคลัส แจ็คสันจะย้ายไปทีมไหนในที่สุด แอสตันวิลล่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เหมาะสมสำหรับเขาหรือเปล่า หรือคุณคิดว่านิวคาสเซิลจะมาฉกตัวไป คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องอนาคตของกองหลังดาวรุ่งของทีมที่กำลังถูกยักษ์ใหญ่หลายทีมจับตามอง โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูเหมือนจะพร้อมป่วนตลาดนักเตะอีกแล้ว นักเตะคนนี้คือจอช อาเชียมปอง กองหลังอัจฉริยะวัย สิบเก้า ปี ที่มีพรสวรรค์ล้นเหลือ แต่เส้นทางในทีมชุดใหญ่ยังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นเป้าหมายร้อนแรงขนาดนี้ ย้อนกลับไปในเกมเปิดฤดูกาลของเชลซีที่เจอกับคริสตัลพาเลส จอช อาเชมปอง สร้างความฮือฮาได้ตั้งแต่นาทีแรกที่ลงสนาม เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการป้องกันที่เหนียวแน่น ความเร็วที่ฉับไว และการอ่านเกมที่ชาญฉลาดเกินวัย แฟนบอลสิงห์บลูหลายคนถึงกับยกให้เขาเป็นเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลัก แต่แล้วดราม่าก็เกิดขึ้นในเกมถัดมากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียน ตัดสินใจดรอปเขาไปนั่งม้านั่งสำรองแบบเซอร์ไพรส์แทนที่จะส่งอาเชมปองลง โทซินอดาราบโย ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาถูกจับลงตัวจริงทันที นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นสัญญาณว่าอนาคตของอาเชมปองในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กำลังไม่แน่นอนหรือเปล่า และนี่แหละที่ทำให้ทีมอื่นๆ เริ่มหูผึ่ง ตามรายงานจาก Caught Offside แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจับตาดูสถานการณ์ของอาเชมปองอย่างใกล้ชิด พวกเขามองว่าเด็กคนนี้คือกองหลังอัจฉริยะที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเป๊ป กวาดิโอลาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คขวาที่ซิตี้กำลังมองหาตัวเลือกใหม่ๆ เพื่อเสริมความลึกของทีม ไม่ใช่แค่ซิตี้เท่านั้นนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้น เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่อยากได้กองหลังหนุ่มๆ มาปรับปรุงแนวรับ คริสตัลพาเลสที่เพิ่งเห็นฟอร์มเขาในเกมเปิดฤดูกาล และบอร์นมัธที่ชอบล่าดาวรุ่งราคาถูกก็กำลังติดตามดูเขาอยู่เหมือนกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าอาเชมปองย้ายไปซิตี้จริง ๆ มันจะเป็นดีลที่ปั่นป่วนตลาดขนาดไหน เพราะเชลซีกับซิตี้ก็มีประวัติการแลกเปลี่ยนนักเตะกันมาบ้างแล้ว แต่ครั้งนี้ดูเหมือนซิตี้จะเล่นเกม retaliate หลังจากเชลซีเคยสนใจนักเตะของพวกเขาก่อนหน้านี้ ส่วนแผนของเชลซีล่ะ ตามแหล่งข่าวเดียวกัน สิงห์บลูยังอยากเก็บอาเชมปองไว้กับทีมต่อไป เพราะพวกเขามองว่าเขาเป็นอนาคตของสโมสร แต่ถ้าต้องการให้เขาได้พัฒนา ก็อาจปล่อยยืมตัวไปยังสตราสบัวสโมสรในเครือเดียวกันในลีกเอิงเพื่อให้เขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอ นี่เป็นกลยุทธ์ที่เชลซีชอบใช้กับดาวรุ่งหลายคน เพื่อให้พวกเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนกลับมาช่วยทีมใหญ่ แต่คำถามคืออาเชมปองจะพอใจกับบทบาทแบบนี้ไหม เพราะปีที่แล้วเขาและเชลซีเพิ่งผ่านดราม่าสัญญามาแบบสดๆ ร้อนๆจำได้ไหมครับ มีข่าวลือว่าเขาอาจย้ายทีมเพราะไม่พอใจ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นั่นทำให้เชลซีมีอำนาจต่อรองสูงมาก ถ้าทีมไหนอยากได้ตัวเขาไป คงต้องทุ่มเงินมหาศาลแน่ ๆ แต่สัญญายาวไม่ได้แปลว่าอนาคตจะมั่นคงเสมอไป ถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นมากพอในฤดูกาลนี้ อาเชมปองอาจเริ่มมองหาทางออกใหม่ในตลาดหน้าหนาว หรือหน้าร้อนปีหน้า ลองคิดดูนะครับ อาเชมปองวัย สิบเก้า ปีคนนี้ มีทุกอย่างที่กองหลังสมัยใหม่ต้องการ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ความแข็งแกร่งทางกายภาพ การจ่ายบอลที่แม่นยำ และความสามารถในการเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ถ้าเขาได้ไปซิตี้ เขาอาจกลายเป็นตัวหลักของทีมในอนาคต หรือถ้าย้ายไปนิวคาสเซิลเขาก็อาจเป็นส่วนสำคัญในการลุ้นท็อปโฟร์แต่สำหรับเชลซี การเสียดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อีกคนคงเป็นเรื่องเจ็บปวด โดยเฉพาะในยุคที่ทีมกำลังสร้างใหม่ ภายใต้มาเรสกาที่เน้นผสมผสานระหว่างดาวดังกับเยาวชน สรุปแล้ว เรื่องนี้ยังเปิดกว้างมากๆ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาเล่นที่อาเชมปองจะได้รับในฤดูกาลนี้ ถ้ามาเรสกาให้โอกาส เขาอาจกลายเป็นสตาร์คนใหม่ของสิงห์บลู แต่ถ้าไม่ ดีลยักษ์ใหญ่ก็อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และนี่คือประเด็นคำถามที่ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในคอมเมนต์ คุณคิดว่าจอช อาเชมปองควรอยู่ต่อกับเชลซีเพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อโอกาสลงเล่นที่มากกว่า และทีมไหนที่เหมาะกับเขามากที่สุดในบรรดาทีมที่สนใจ แชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลยครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่อาจมีการปล่อยนักเตะบางรายออกไปสู่ทีม แต่ดูเหมือนว่าเชลซีกำลังวางแผนครั้งใหญ่ ด้วยการปล่อยไทริกจอร์จที่อาจย้ายซบแอร์เบไลป์ซิกเพื่อหวังคว้าตัวซาฟี่ชิมมอนส์ เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญทั้งในและนอกสนาม ด้วยการบริหารจัดการทีมที่มุ่งเน้นความสมดุลทางการเงิน และการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ แต่ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีม กลับมีชื่อของนักเตะดาวรุ่งที่แฟนๆ ไม่คาดคิดว่าจะอยู่ในลิสต์ขาย นั่นคือไทริก จอช และทีมที่กำลังจับตามองเขาอยู่คือ แอร์เบไลป์ซิก ทีมดังจากบุนเดสลีกามาดูกันว่าข่าวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เชลซีไม่ได้ปิดบังว่าพวกเขากำลังมองหาการปล่อยตัวนักเตะบางคนออกจากทีม เพื่อเปิดทางให้กับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ และปรับสมดุลทางการเงินตามกฎ Financial Fair Play ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซีพยายามเจรจากับชาฟี่ซิมมอนส์ดาวเตะตัวเก่งจากแอร์เบไลป์ซิกมาหลายสัปดาห์แล้ว แต่ดีลนี้ยังไม่คืบหน้าเนื่องจากต้องเคลียร์นักเตะในทีมออกก่อน และหนึ่งในชื่อที่โผล่ขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์คือไทริกจอร์จนักเตะวัยรุ่นที่เคยสร้างผลงานน่าประทับใจในฤดูกาลที่แล้ว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ไทริกจอร์จลงเล่นให้เชลซีไปถึง ยี่สิบหก นัด ซัดไป สาม ประตู และทำ ห้า แอสซิสต์ เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลยสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งก้าวขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ แต่ด้วยการมาถึงของนักเตะใหม่อย่างเจมี่กิตเทนส์และอาจจะรวมถึงอเลฮานโดรกานาโชที่อาจย้ายมาสู่ทีมอีกคนทำให้โอกาสลงสนามของจอชในฤดูกาลนี้อาจลดลง ส่งผลให้เชลซีพร้อมพิจารณาข้อเสนอสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรหรือยืมตัว ตามรายงานจาก Caught Offside แอร์เบไลป์ซิกกำลังเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวจอชไปร่วมทีมพร้อมมอบสัญญาระยะยาว สี่ถึงห้า ปี ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แต่ก็ชวนให้สงสัยว่าเพียงพอสำหรับเชลซีหรือไม่ เพราะด้วยศักยภาพของจอชและผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา มูลค่าของเขาน่าจะสูงกว่านี้มาก ลองนึกถึงกรณีของโอมารีฮัตชินสัน ที่เชลซีปล่อยยืมตัวไป และมูลค่าพุ่งสูงขึ้นหลังโชว์ฟอร์มได้ดี การยืมตัวจอชอาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดมากกว่า เพื่อรักษามูลค่าและพัฒนาการของเขาในระยะยาว ตอนนี้คำถามใหญ่คือเชลซีจะยอมปล่อยจอชด้วยค่าตัวเพียง สิบห้า ล้านยูโร หรือจะเลือกเก็บเขาไว้พัฒนาต่อ การยืมตัวจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับอนาคตของจอชหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบไม่พลาดทุกประเด็น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ